สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมาดู ยามาฮ่าฟีโน่นะครับผม อาการของมันก็คือว่าสตาร์ทได้เร่งได้นะครับแต่ว่าล้อไม่หมุนนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่สายพานขาดนะครับผม นะครับเราก็ เปิดตัวนี้นะครับเปิดตัวนี้ดูได้นะครับเปิดตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้สายพานมันขาดไปแล้วนะครับสายพานหาไม่เจอแล้วนะครับ สายพานหายไปแล้วนะครับผม ก็ แก้ไขไม่ยากครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสายพานใหม่ครับผม เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนสายพานใหม่ครับผม ถ้าเร่งได้นะครับเครื่องเร่งได้แต่ล้อไม่ไม่หมุนนะครับ ก็สันนิษฐานได้นะครับว่าสายพานขาดนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูนะครับ นี่สตาร์ทแล้วนะครับ นี่ นี่สตาร์ทนะครับ เร่งได้ปกตินะครับ แต่ว่าล้อไม่หมุนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะมาทำการเปลี่ยนสายพานกันนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับผม ดูสายพานสิครับนี่ครับ สายพานขาดหมดเลยนะครับผม แล้วก็มายัดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ถอดชุดนี้ออกมานะครับ ถอดชุดนี้ออกมาหมดนะครับแล้วก็ ถอดตรงนี้ออกมาด้วยนะครับนี่ครับ ตัวนี้คือเม็ดลูกตุ้มตัวนี้นะครับน่าจะค้างละ นะครับเดี๋ยวเราต้องถอดออกมาเรียงใหม่นะครับตรงนี้นะครับ นะครับนี่สายพานนะครับผม อาการอย่างนี้คือสายพานขาดนะครับ เร่งแล้วไม่ไปนะครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับผม เอ่อตัว เม็ดลูกตุ้มตัวนี้นะครับ เม็ดลูกตุ้มตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือว่า เอ่อมันเม็ดพลาสติกมันแตกแล้วนะครับนี่ครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนเอ่อ เม็ดลูกตุ้มน้ำน้ำหนักใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ชุดนี้นะครับ อ่าตัว ตัวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่พอได้อยู่นะครับผม น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เอ่อด้านด้านนี้นะด้านนี้ก็ถือว่ายังเรียบอยู่นะครับผม แต่ว่า อ่าด้านนี้นี่ ตรงตรง ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีรอยนิดนึงเป็นรอยเกิดจากเอ่อเม็ดลูกตุ้มเข้าไปสีนะครับทำให้มันเป็นรอยนะครับผม ตรงนี้นะครับ แต่พูดถึงก็มันก็ยังพอใช้ได้ต่อได้อยู่ นะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับเป็นรอยเยอะเลยนะครับผม เป็นรอยตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตัวนี้เม็ดพลาสติกเอ่อไอตัวพลาสติกมันมันแตกนะครับ นะครับพลาสติกมันแตกแล้วทีนี้มันมันก็จะเหลือแต่เหล็กเหล็กเหล็กมาสีอยู่ตรงนี้นะครับ มาสีตรงนี้มันเลยทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ เราได้ได้จะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับตัวนี้ แล้วก็มี สายพานนะครับ สายพานนี่ เอ่อได้เปลี่ยนชุดสายพานส่วนชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์ก็โอเคอยู่นะครับผมอันนี้ก็เมื่อกี้ผมได้เอากระดาษทรายลูบนิดนึง นะครับ ลูบนิดเดียวพอนะครับ ชุดคลัตช์ก็พอได้อยู่นะครับไม่มีปัญหานะครับ นี่ชามคลัตช์ก็โอเคนะครับ เราได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคชามคลัตช์ ชุดคลัตช์ก็โอเคนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีปัญหาเรื่องสายพาน แล้วก็เม็ดลูกตุ้มน้ำหนักนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่เราจะต้องมาทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ครับผมเราก็ได้ซื้อของของใหม่มาแล้วนะครับผมก็จะมีเนี่ยครับ ตุ้มน้ำหนักนะครับอันนี้ของเก่านะครับของเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม พลาสติกมันเสียแล้วนะครับอันนี้เราจะได้ของใหม่มาทั้งหมดหกเม็ดนะครับผม แล้วก็ฝาหลังนะครับฝาหลังมันเสียแล้วนะครับ เเราก็ได้ของใหม่นะครับผมเปลี่ยนฝาหลังด้วยนะครับ นะครับเปลี่ยน ตุ้มน้ำหนักแล้วก็ฝาหลังนะครับแล้วก็มีสายพานนะครับได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาประกอบกันเลยนะครับวันนี้เราเตรียม ประกอบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบกันครับเพื่อนตอนนี้เราก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ครับ ของ Yamaha Fino นะครับ เราก็ได้ประกอบไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาสตาร์ทแล้วก็มาลองดูนะครับ นะครับผม สายพานขาดนะครับช่วงแรกนะครับ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยละ รอส่งลูกค้านะครับผม ก็รถคันนี้ก็จะเปลี่ยนสายพานแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตุ้มเม็ดน้ำหนักนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวฝาหลังนะครับ สำหรับ Yamaha Fino นะครับคันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยนอยู่สามรายการนะครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ